คนสวยทำอะไรลูก ฮะ คนสวยทองหยดของแม่ทำอะไร แกล้งกันกับพี่ทองมั่นค่ะ ทองหยด ทองหยดแกล้งพี่ อืม แม่กิ่งให้ดูความอ้อนของทองจันทร์ค่ะ อ้อนแม่ลูก อืม อ้อนแม่มากมายเลย อ้อนอะไรแม่ลูก ฮะ ฮะ อืม อืม อ้อนอะไรมากมายเราอ่ะ อืม โตขึ้นอีกปีแล้วนะลูก ยังจะอ้อนแม่อีกเหรอ อืม เวลาเขาอ้อนเสียงเขาจะลากยาวค่ะ ทำไมลูก หืม จะเอาอะไร อ้อนเสียงลากยาวอย่างเงี้ยจะเอาอะไร ฮะ ทองจันทร์จะเอาอะไรลูก อ่า อ้อนอะไรมากมาย เออ รู้แล้วเรียกแม่ เรียกแม่จะเอาอะไร อ๋อ เรียกแม่จะเอาอะไรลูก หอมแม่ เออ จะหอมแม่เหรอลูก ฮะ อ๋อ ดูนะคะ อืม อ้อน อ้อนแต่นี้จะไม่ให้รักได้ยังไงล่ะฮะ จะไม่ให้รักได้ไงแบบเนี้ย อ้อนขนาดเนี้ย ฮะ อ้อนขนาดนี้ไม่รักได้ไงไหว ฮะ โอ้ย จะสิงแม่ ถ้าสิงแม่ได้ก็จะสิงเข้าไปอยู่ในร่างแม่ใช่ไหมเนี่ย ฮะ ฮะลูก อ้อนมากอ้อนมายค่ะ สาวน้อยทองจันทร์ของเรา ทำไมมีทองอ้อนล่ะลูกหืม อ้อนนะแม่จะให้แม่ลูบตัวให้เหรอลูกฮะ โอ้ยลีลาการอ้อน ลีลาการอ้อนสิเนี่ย ได้ยินไหมคะ เสียงถุงทองเรียกแม่กิ่ง แม่กิ่งทำงานอยู่ก็เรียกแม่แม่อยู่นั่นแหละ และแถมไม่ได้เรียกอยู่ข้างล่างด้วยนะ ปีนอยู่ข้างบนเรียก ทำไมลูก เรียกอะไรแม่นักหนาเราเนี่ยฮะ คนอื่นเขาก็นั่งกันอยู่เฉยๆถุงทองเรียกทำไม เรียกเสียงดังเลยเราเนี่ย เรียกตลอดค่ะ ดูเขา เรียกเรียกเสร็จก็ไม่ยอมลงถูถ่ายอยู่ข้างบน แต่ก็เรียกแม่อยู่นั่นแหละ แม่แม่อยู่นั่นแหละ อุ้ย และอะไรเนี่ย หืม แม่เสือของเราก็นั่งรอแม่เหมือนกันนะลูก ฮะ ลูกๆแต่ละคนค่ะ พากันมาเฝ้ารอ ไม่ว่าจะประตู หน้าบ้านหรือประตูบนบ้าน เฝ้ารอแม่กันตลอดพวกเราเนี่ยฮะ นะลูก เฝ้ารอแม่กันตลอดเลยแต่ละคน ไม่ต้องแกล้งน้องนะลูก แม่ไม่ไปอันทำงานเลยถุงทองฮะ ฮะสาวน้อย สาวน้อยของแม่เนี่ยแม่ไม่เป็นอันทำงานเลยเรียกแม่อยู่นั่นแหละ นะลูก ก็จะเคลียร์ขาไม่เอาไม่แกล้งน้องนะลูก เอามาไม่แกล้งน้องนะ ไหนไหนไหนลูกอุ้ย ไหน หืม ดูซิดูน้องๆสิน่ะ พอแม่เอามาอุ้มก็หาย หืม ฮะเรียกแม่ทำไมนักหนาลูกไหนคุยกันสิ คุยกันที่ถุงทองเรียกอะไรแม่นักหนา ฮะลูก ตัวก็นิดเดียวเราเนี่ยแต่เสียงดัง เรียกตลอดค่ะทั้งวันถุงทอง ขี้อ้อนเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไม่ค่อยให้แม่กิ่งจับนะคะถุงทองแต่เดี๋ยวนี้เริ่มให้แม่จับ เห็นคนอื่นอ้อนมั้งเห็นคนอื่นอ้อนแม่เลยอยากอ้อนแม่มั่ง แต่ถ้าเรื่องเรียกเนี่ยเขาจะเรียกอยู่ตลอดเวลา เรียกแม่ ไหนลูก ไหนดูซิดูหน้าซิเนี่ยหน้านิดเดียว หืมน้องๆคนอื่นเขาโตกันหมดแล้วลูก มาตอนแรกก็เท่านี้ตอนนี้กี่ตอนนี้ก็เท่านี้ ทองแท่งก็อ้อนแม่กำไรทองได้ตลอดเลย ฮะ ไหน จะให้แม่ลูบหลังให้เหรอลูกโอ้ยแต่ละคน กำไรทองก็เหมือนกัน อยากให้แม่ลูบหลังให้ นะลูกนะ อ้าวนี่จะถูไถอะไรแม่ ฮะ นะถุงทอง เออจะถูไถอะไรแม่ลูกโอ้ ดูสิเนี่ย